การเลือกตั้งเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของประชาธิปไตยเลยก็ว่าได้ แล้วความโปร่งใสของการเลือกตั้งทุกครั้ง ก็คือรากฐานที่จะบอกได้เลยว่าอนาคตของประเทศเราจะเป็นยังไง แต่จะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ถ้าเกิดรากฐานนั้นมันถูกสั่นคลอนด้วยการทุจริต วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า พลังของตาสับปะรดจะช่วยพิทักษ์ประชาธิปไตยของเราได้ยังไง เอ๊ะเคยลองคิดกันเล่นๆไหมครับว่า การทุจริตแค่ครั้งเดียว ที่บางทีอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อย มันส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง ไปถึงอนาคตของคนทั้งประเทศได้ยังไง คำถามนี้นะครับคือจุดเริ่มต้นสำคัญเลย ที่จะทำให้เราเข้าใจว่าทำไมการปกป้องทุกคะแนนเสียง มันถึงมีความหมายกับพวกเราทุกคนจริง ๆ เอาละครับ ในส่วนแรกนี้เรามาเจาะลึกกันก่อนเลยว่าการทุจริตเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ใช่แค่การทำผิดกฎหมายธรรมดานะครับ แต่มันเป็นภัยร้ายที่อันตรายต่อระบอบประชาธิปไตยเรายังไงบ้าง ถ้าพูดถึงการทุจริตเลือกตั้ง ภาพในหัวของหลาย ๆ คนก็คงจะคล้าย ๆ กันใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นการยื่นเงินให้กันตรงๆ เพื่อซื้อเสียง การแจกของต่างๆ นานาเพื่อจูงใจ หรืออาจจะหนักข้อหน่อย ไปจนถึงการข่มขู่คุกคาม หรือแม้กระทั่งการให้คำมั่นสัญญาแปลก ๆ เพื่อแลกกับคะแนนเสียง พฤติกรรมทั้งหมดนี้แหละครับ คือตัวอย่างชัด ๆ ของการบ่อนทำลายประชาธิปไตย และที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ พฤติกรรมพวกนี้นะครับ มันไม่ใช่แค่การทำผิดกฎหมายเล็ก ๆ น้อยๆ แต่มันคือการคอร์รัปชันที่กำลังกัดกินรากฐานของประเทศเราอย่างช้าๆ ลองนึกภาพตามนะครับ มันก็เหมือนปลวกที่ค่อยๆ กินเสาบ้านเราไปทีละนิดๆ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ แน่นอนครับว่าพอมีการทำผิดกฎหมายแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีบทลงโทษตามมา แล้วราคาที่ต้องจ่ายสำหรับการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับ มันอาจจะหมายถึงอนาคตแล้วก็สิทธิที่ต้องเสียไปอย่างน่าเสียดายเลยทีเดียว ตรงนี้ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับว่า กฎหมายเนี่ยเขาไม่ได้เอาผิดแค่ฝั่งคนที่ให้เงิน หรือให้ของเท่านั้นนะฮะ แต่คนที่รับเงินหรือรับผลประโยชน์ก็โดนด้วยเหมือนกัน เรียกง่าย ๆ คือผิดเท่ากันทั้งคนซื้อและคนขายเสียงเลย เรื่องนี้กฎหมายเขาเอาจริงมาก โทษแรกเลยนะครับ คือโทษจำคุก ซึ่งอาจจะนานสูงสุดถึง สิบ ปีเลยนะ โห ลองคิดดูสิครับว่าการกระทำผิดแค่ครั้งเดียว อาจจะต้องแลกมาด้วยอิสรภาพที่หายไปนานขนาดนั้นเลย ยังครับยังไม่หมดแค่นั้น นอกจากการจำคุกยังมีโทษปรับอีกสูงสุดถึง สองแสน บาท ซึ่งก็เป็นเงินที่ไม่น้อยเลยนะครับ แล้วในหลาย ๆ กรณีเนี่ยอาจจะโดนทั้งจำทั้งปรับควบคู่กันด้วย และอีกหนึ่งบทลงโทษที่ผมว่ามันส่งผลกระทบระยะยาวมาก ๆ เลยก็คือ การถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง นานสูงสุดถึง ยี่สิบ ปี ยี่สิบ ปีนะครับ นั่นหมายความว่าเราจะสูญเสียสิทธิ์ในการมีส่วนร่วมทางการเมืองไปเกือบครึ่งชีวิตเลยนะ โอเค พอเราเห็นความรุนแรงของปัญหาและบทลงโทษแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะมองหาทางออกกันบ้าง แล้วทางออกเนี่ยอาจจะอยู่ในมือของพวกเราทุกคนเนี่ยแหละครับ และนี่ก็คือที่มาของแนวคิดที่เรียกว่า ตาสับปะรด พลังของภาคประชาชน แล้วตาสับปะรดนี่มันคืออะไรกันแน่ อธิบายง่าย ๆ แบบนี้ครับ ลองนึกภาพสับปะรดหนึ่งลูก มันมีตาอยู่รอบตัวเลยใช่ไหมครับ แนวคิดนี้ก็เหมือนกันเลย คือการที่พวกเราทุกคนมาช่วยกันเป็นเหมือนเครือข่ายดวงตานับล้านล้านดวง ที่คอยสอดส่องดูแลการเลือกตั้งให้มันโปร่งใสจากทุกทิศทุกทาง เพื่อปกป้องทุกคะแนนเสียงให้บริสุทธิ์ นี่แหละครับ คือพลังของพลเมือง เราทุกคนสามารถเป็นหูเป็นตาให้กับประชาธิปไตยได้ พลังในการปกป้องอนาคตของประเทศ มันอยู่ในมือของพวกเราทุกคนจริง ๆ เอาล่ะ จากแนวคิดที่มันทรงพลังมากๆแล้วเนี่ย เราจะเปลี่ยนพลังของตาสับปะรดให้กลายเป็นการลงมือทำจริง ๆ ได้ยังไง เขาบอกเลยว่าง่ายนิดเดียวครับ เพราะว่าเครื่องมือทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในมือของเราแล้ว วิธีการไม่ซับซ้อนเลยครับ มีแค่ สาม ขั้นตอนง่าย ๆ เท่านั้นเอง หนึ่ง คือ พบเห็นเมื่อเราไปเจอเหตุการณ์ที่น่าสงสัย สอง ก็บันทึกครับ บันทึกหลักฐานอย่างปลอดภัย และ สาม ก็แจ้งเหตุ ส่งรายงานผ่านแอปพลิเคชันได้ทันทีเลย ทุกอย่างทำได้ง่ายและรวดเร็วมากๆครับ แล้วหลักฐานที่ว่าเนี่ยเป็นอะไรได้บ้าง ได้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์ข้อความบรรยายเหตุการณ์ ถ่ายรูป อัดคลิปเสียง หรือว่าจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอเลยก็ได้ คืออะไรก็ตามที่สมาร์ทโฟนของเราทำได้ สามารถใช้เป็นหลักฐานสำคัญได้ทั้งหมดเลยครับ มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วนะครับ และเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเลย นั่นก็คือการเปลี่ยนความเข้าใจทั้งหมดนี้ ให้เป็นการลงมือทำจริง ๆ เรามาดูกันครับว่า เราจะเข้าร่วมภารกิจพิทักษ์ประชาธิปไตยนี้ได้ยังไง เริ่มต้นได้ง่าย ๆ ตั้งแต่วันนี้เลยครับ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าตาสับปะรด ซึ่งพร้อมให้ใช้งานแล้วทั้งบน Play Store สำหรับ Android แล้วก็ App Store สำหรับ iOS ครับ ทีนี้สำหรับใครที่อาจจะมีข้อสงสัย หรือต้องการข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกตั้งเพิ่มเติม ก็ยังมีอีกหนึ่งช่องทางสำคัญที่สามารถติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับ สามารถโทรไปได้เลยครับที่สายด่วนกกตหมายเลข หนึ่งสี่สี่สี่ ซึ่งเป็นศูนย์รวมข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกตั้งโดยตรง บันทึกเบอร์นี้ไว้ได้เลยครับ หนึ่ง สี่ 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 มาร่วมกันสร้างสรรค์ประเทศไทยด้วยการเลือกตั้งที่โปร่งใส และเฝ้าระวังการทุจริต เพราะนี่คือภารกิจของพวกเราทุกคนครับ และสุดท้ายนี้กับคำถามที่ว่า อนาคตของชาติอยู่ในมือของใคร ผมว่าคำตอบมันชัดเจนยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับ มันอยู่ในมือของพวกเราทุกคนนี่แหละครับ